เล็งไป
อุ้ยช้างช้างทุกคนเดินออกมาแล้วครับ
เล็งขึ้นอีก
ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมงนิดๆนะครับเพื่อนๆขับรถลงจากเขาใหญ่ฝั่งปากช่องนะครับ เราก็ขับตามพี่ๆรถน้ำแข็งแล้วก็รถจักรยาน1คันมา พี่เขาก็กระพริบไฟนะครับผม แล้วก็หยุดเหมือนมีอะไรอยู่ด้านหน้าแน่นอนนะครับ เราก็ยังไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะครับ ตรงนี้ก็เป็น กิโลเมตรที่ 33 ของเขาใหญ่ฝั่งลงปากช่องนะครับ ซึ่งจะเป็นป่าทึบมากๆ ที่จริงแล้วยังไม่ได้มืดมากขนาดนี้นะครับเพื่อนๆ แต่ว่า เนื่องจากตรงนี้เป็นป่าทึบนะครับ ก็เลยจะดูมืด ก็เป็นช่วงเวลา 6 โมงนิดๆนะครับ เมื่อกี้เราเจอเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับ แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าน่าจะเป็นช้างแต่เข้าป่าไปแล้วครับ โอเค เราไปได้สบายใจ ช้างเข้าป่าไปแล้ว เพราะว่ามืดขนาดนี้ก็ไม่อยากเจอพี่เขานะครับ พอขับมาได้สักแป๊บหนึ่งนะครับ ไม่ถึง100 เมตรจากเมื่อกี้
เร่งขึ้นอีกเร่งขึ้นอีก
ช้างเขาก็เดินออกมาจากข้างถนนนะครับเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากๆครับ แล้วก็ คือพี่รถน้ำแข็งกับรถจักรยานเลยไปนิดเดียวเองนะครับ เขาก็ ออกมายืนอยู่กลางถนนเลยนะครับเพื่อนๆ
ตัวเลย
แอดก็อยู่ห่างจากเขามากๆเลยนะครับ หลังจากนั้นเขาก็เดินมาเรื่อยๆตามถนน แล้วก็มีรถที่ตามมาด้านหลังนะครับ พี่ๆเขาก็หยุดรถนะครับ แล้วก็ ติดยาวเลยนะครับเพื่อนๆ ช้างตัวที่เรากำลังเห็นก็คือพี่ด้วนวนาลีนะครับ หรือว่าตอนนี้พี่เขาได้ชื่อใหม่แล้ว เป็นพี่ด้วนสปก.นะครับ จากในภาพก็พี่ด้วนสปก.ก็เดินมาแต่ว่าเขาก็ไม่ได้ดุนะครับ ก็ท่าทีใจเย็นแต่มีรถฝรั่งคันหนึ่งก็ เขาก็อยู่ใกล้มากเลยนะครับ เพื่อความปลอดภัยเราก็เลยบอกให้เขาถอยออกมา เขาก็ถอยออกมานะครับเพื่อนๆ
เห็นไหม
ตอนนี้พี่ด้วนสปก.ก็เดินมาเรื่อยๆตามถนน แอดโทรบอกเจ้าหน้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่าด้านหลังนะครับ ด้านหลังแอด รถติดยาวมากๆครับเพื่อนๆ มีทั้งรถนักท่องเที่ยวเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วง6 โมงเย็นคนก็กำลังลงจากเขาใหญ่ นะครับ แล้วก็แอดก็อยู่ไกลมากนะครับ รักษาระยะห่างจากเขาประมาณเป็น100 เมตรเลยนะครับ จะเห็นว่าเห็นไหมครับรถสัญจรไปมาด้านหลังรถก็ติด
ไปเราไปก่อนแม่
ด้านหน้ารถก็ติด พอดีแอดมีไฟฉายแล้วก็มี คุณยายขับคุณป้าขับมอเตอร์ไซค์นะครับ แล้วก็มีจักรยานเยอะมาก
เข้าครับพ่อเข้าเลย
เราก็ไม่อยากทิ้งเขาไปไหนนะครับ ที่จริง
เข้าเลยพ่อเข้าเลย
ในระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาเราต้องรักษาระยะห่างจากช้าง
แป๊บหนึ่งนะพี่
มากจริงๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช้างตัวไหนก็ช่าง เพราะว่า เราไม่มีทางรู้เลยว่า เขาจะอารมณ์ไหนนะตอนนั้น ช้างที่เราเห็นอยู่ก็คือพี่ด้วนวนาลีนะครับเพื่อนๆ เป็นช้างป่าเขาใหญ่ที่ตัวใหญ่มากๆ หากจัดอันดับนะครับ เขาก็เป็นช้างป่าที่ติดอันดับ 1 ใน 3 ช้างป่าที่ใหญ่ที่สุดในป่าเขาใหญ่นะตอนนี้ ในจำนวนช้างป่าที่ใหญ่ที่สุด 3 อันดับ แอดให้พลายชมวิวอันดับ 1 นะครับ พี่ด้วนสปก.อันดับ 2 อันดับ 3 แอดให้ลุงเดี่ยวนะ ไม่ใช่พี่เดี่ยวหลับนะครับ ลุงเดี่ยวที่อายุ 60 ปีอัพนะครับ ตัวนั้นเองที่มีงาเดียว พี่ด้วนวนาลีหรือว่าพี่ด้วนสปก.เป็นชื่อใหม่ของเขา เขาได้กลับขึ้นเขาใหญ่ในรอบเป็นเดือนนะครับ หลังจากที่เขาไปแสดงตนเป็นเจ้าของป่าสปก.ผืนป่าที่มีข้อพิพาทกันตอนนี้นะครับ ก็ตอนนี้กลับขึ้นมาเขาใหญ่แล้วนะครับเพื่อนๆ สักพักเขาก็เดินเข้าป่าไป ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนถึงตรงนี้ ขอบคุณมากๆครับ วัยรุ่นหลงป่า สวัสดีครับ